ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับผมเราไม่ได้มาทำอะไรทั้งนั้น คือโอเคเดี๋ยวให้คนถ่ายให้ ก็วันนี้นะครับก็มีพี่บอลพี่บอลคือใครพี่บอลก็คือนักร้องของวง แล้วก็พี่แชมป์นะครับคือมือกีตาร์นะครับวันนี้เขาก็จะมาทำคลิปกัน ขอเรื่อยครับ วันนี้เราก็ <coughs> จะไปทำอะไรกันนะ
ตัดไผ่
ตัดไผ่ทำโดรนนะครับ เอ๊ะสงสัยอะสิว่าโดรนทำไมต้องใช้ไม้ไผ่ไม่ต้องสงสัยครับ ไปดูครับไปเดินไปเลย โอ้แดดสองตา เราก็จะเดินทางไป หาไม้ไผ่กันปะ เราไม่รู้ว่าเราจะทำคลิปอะไร แต่ เขามาแล้วเราก็ต้องทำคลิปทำโดรนนะครับ เราก็จะมาประดิษฐ์โดรน อีกอย่างพี่แชมป์เขาเหอโทรศัพท์ใหม่ด้วยไง อย่าบอกเขานะ นั่งอยู่ตรงนู้น นั่งถ่ายรูปแอคนะฮะโทรศัพท์ใหม่นะซื้อ 11 Pro Max ขี้อวดจัด นะฮะ เห็นไหม ได้เรื่อยแล้ว เป็นการเปิดคลิปที่ไม่ดีเลย นี่ฮะ แนะนำนะครับ นี่พี่บอล
เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีปีไม่คุยเลย
ป่ายางไอสัตว์ดูจนเลยครับ
เฮ้ย อย่าพูดคำหยาบเลยไอ้สัตว์ใครบอกให้พูดไอ้สัตว์นะฮะ
ขอโทษ
เออไอ้เหี้ยจะพูดคำหยาบทำไมวะ
นี่ พี่บอลนะเป็นคนตัดคลิปนี่พี่แชมป์นะฮะเป็นคนที่ผมบอกไปแมปๆนั่นแหละคนที่พูดแมปแป๊บเดียวนะเมื่อกี้
คนที่พูด
นะฮะ ไม่มีอะไร แนะนำไปเฉยๆว่าพี่แชมป์คือใคร
อันแน่ จ้าวันนี้ keyword สำคัญคือมาทำอะไรครับ ส่งเลื่อยให้ผม
ไม่ใช่เอาไปเมื่อยกอไผ่แล้ว
เลื่อย ทำเมื่อยทั้งวันเลย
ทำโดน นี่นะนี่พี่มิวไหมครับ เอ้า
โอ้ยอย่าพูดคำหยาบดิใครพูดเขาว่า
พูดอะไรอ่ะ
ไอ้คนหลังกล้องพูดนะนี่ผมไม่เกี่ยวอะไร
เห็นนะเห็นไหมครับเห็นใครตัดไม้ไหมฮะเอ้ยตัดไผ่
ดาบแล้วครับพี่
เรากระดังลั่นพยางเลย
เฮ้ยผัดมือทีดิผัดมือ
ผัดมืออ๋อผัดมือ
ผัดมือ
มือผัด
อันนี้ผมไม่ตัดนะ
ต้องเอา keyword สำคัญออกก่อน
โคตรเจ็บเลยอะ
โง่ไง
ว่าเขาโง่ตัวเองด้วยเหมือนกันนะ
ตามสนอง
เฮ้ยครับคุณโดน
ก็นี่ไงพี่เลื่อยไปแล้วเนี่ย
อุ้ยบอลมันเจ็บอยู่นะ
เออมันเจ็บเลยคุณบอก
มันเจ็บธนาด้วยมันลึกเลยอุ้ยมันเข้าไป
นี่
อุ้ย
ต้นเล็กเนี่ยก่อน
นี่มันเจ็บจริงว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสัตว์มึงจะไขเขาทำไมกูถอยออก
นี่น้องเบสนะฮะน้องผาไอ้นะอยู่หลังกล้องเราอะ
คือบางทีอ่ะไม่เป็นโง่เป็นบอลอีกอ่ะ
หลบครับทุกคน ไฟร่วงนะเจ้าของสวนกำลังเดินหนี
เดี๋ยวขออนุญาตไปบุกหมาออกก่อนโอเคแทบยังไม่ทันตัดเลยหนาวพุ่งไปแล้ว
มาแล้วครับ <laughs> จานแชมป์เรานะฮะ
โอ้ยพี่มันต้องมาแกนให้ถูกแล้ว
ใกล้แล้วครับ
ได้แล้วนี่
เสร็จยัง
ได้แล้วฮะได้แล้วเรียบร้อยไปดูตอนทำกันเลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ตอนนี้เริ่มเป็นโดนเนี่ยฮะ
โดนละโดนเจ้าของสวนก็ด่าแล้ว
กูดูจากท่าแล้วมีดถ้าหลุดก็คอพี่บอล
ไม่น่าใช่คอแขนเนี่ยแหละ
โอ้พูดแล้วกลัว อย่าระวังมันบาด
เออ
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
เอาเมื่อยแล้วไอ้มิวเจ็บจริงใช่ไหม
ไปแล้วครับไปบ่ง
นอนสมเข้าโรงพยาบาลเลยหาละกรรม
ไปดูตอนโดรนกำลังจะบินนะฮะไป
เอาแม็กดูต้นทางนะไอ้นี่ไปสกัดกั้นลุงคนนั้นไว้แล้วก็ไอ้ผาลงไปดูเลยดูต้นทางไว้ว่าตำรวจมา
เป็นขบวนการไปเลย
ลักลอบตัดไผ่กิ่งเดียวเลย รื้อเลยเริ่มรื้อ
กระดาษอยู่ไหน
นี่ไงกระดาษเดี๋ยวนะคือไม่ใช่บ้านตัวเองมันทำได้หมดอะ ได้ปะฟางเอาเวรกรรม มันก็มีสิทธิ์ล่วงอะไรอย่างนั้นน่ะเชื่อได้ปะเอาไม่ได้พี่
ประมาณนั้น
2,000 years later.
นี่ฮะคุณสวัสดีอีกรอบแล้วจริง เห็นกล้องในหลังสวัสดีฮะสวัสดีฮะ นี่น้อง เดี๋ยวดูไอโฟนผมกากมาก เนี่ยไอ้นู้นน่ะไอโฟนเนี่ยไอโฟน นี่เรามีกล้องกี่ตัวเนี่ย ก็นะฮะไปครับสิ่งที่เราทำคือโดรนการคิดค้นขึ้นมาเองนะฮะกำลังหาวิธีกันอยู่ ดูหน้าตาแข้ง
กูเมื่อย กูเมื่อย
ทำมากี่ชั่วโมงแล้วครับ
10 ชั่วโมง10 นาที
ที่นี่ไป เดี๋ยวก็ไปรอดูคลิป ได้แค่นี้เหรอ อีกหน่อยนกกระยาง
อะไรกัน
นาฬิกาเฮ้ยนี่ มาหาเพื่อน
ไหนเพื่อน
เพื่อนเห็นไหมซูมไปนู่นซูมไปนู่น
สวัสดีไง ว่าไง
ไม่มีอะไรทำกันแล้วกันนะลูก
เนี่ยครับก็กลางแจ้งฮะแดดแรงจัดอะ
เฮ้ยเหยียบไฟ ตายลง
ไปช่วยเขาหน่อยไป ไปครับโดน
นี่ครับโคตรลำบาก
เดี๋ยวจับให้มันนิ่งๆก่อนดิ
การจะทำหนังสั้นนะฮะคุณต้องดูตรงนี้ไว้นะฮะว่า มือหนึ่งจับตรงนู้น มือหนึ่ง เป็นตีน เค้ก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 แล้ว เคสแล้ว
หลังโดน <laughs> มีอาการเกิดการขาเคล็ด เฮ้ย นะไปทางซ้าย ซ้าย ซ้ายทางซ้าย โดนเบี้ยวไปทางซ้ายทางซ้ายทางซ้ายโดนช็อตทางซ้ายนะ ขึ้นสูงขึ้นสูงครับขึ้นสูงหน่อยโอเคไปฮะขวาณตอนนี้นะครับเราก็นั่งรอเขา
โอ้โหดูยกคนเดียว เนี่ยเห็นไหมแทนขึ้นโคตรง่ายเลย
ไปเรื่อยๆนะ คือเขากำลังทำโดรนนะฮะ
เอาดิ
สักครู่นะฮะ
เอาดิ
คุยกับใครอ่ะ
เฮ้ย
อ้าว โอเคเราไปดู คือคลิปนี้ไม่ได้อะไรเลยนะฮะทุกคน
ไม่ได้อะไรเลยฮะ
ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้
ได้ครับได้ไม้ไผ่ที่ได้ไม้ไผ่คือได้แน่นอน
ขโมยกันด้วยอะไร
โอ้ยเบื่อคนหล่อว่ะ
ต่อยคนหล่อ
ไปครับเดินตามผมมาคุณอยากยกคุณเดินตามมา ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูคลองกันนะครับ
เดินไปดิวิ่งไปดิวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยอย่ายกบอล ทำไมปล่อยเลยปล่อยเลยอยากเล่นบ้าง อยากเล่นไม้ไม่อยากเล่นกล้อง คือณตอนนี้นะฮะเราก็ทำโดรนบนได้สมบูรณ์แบบ
อืม
แต่ความไม่สมบูรณ์แบบคือ
คือ
แม่งเหนื่อยชิบหายเลย
<laughs> เขาทำไปเพื่ออะไรฮะ
ใช้เพื่ออะไรไหมฮะ
ครับผม
เพื่อความสุขของไอ้เสื้อนั่นแหละ ไอ้เสื้อแขนยาวอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับว่าได้อะไรบ้างวันเนี้ยแต่ดูเหมือนจะไม่ได้อะไรเลยคือตอนนี้เราไม่รู้เหมือนเราจะได้อะไรดูไปเราก็ไม่ได้ได้อะไร
เข้าไกลไม่ได้ก็ซูมเลย ตกลงเราได้อะไร
ไม่ได้ ได้สนุกมากกว่านะคลิปเนี้ย
ไอ้
ได้บ้าบอ
คนแขนยาวนั้นอ่ะเขาชอบเขา ไปเราก็ตามไปไหม
เป็นไปได้ด้วยดีในการที่ว่าทำโดรนด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
แต่ณตอนเนี้ยเรายังไม่รู้ว่าเขาจะเอาตำรวจมาเรียกเราไหม
อ๋อ แล้วชื่อคลิปว่าอะไรนะ
ที่คิดว่าโดนแน่ที่แกขโมยไม้ไผ่แล้วผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเรานะวงจันทราพด้วยนะครับผมเรามีทั้งMV เพลงนะฮะแล้วก็เป็นคอนเทนต์ตลกๆอย่างนี้นะฮะก็ขอให้ทุกคนติดตามด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าถึง100 คนเร็วๆนะฮะผมก็จะดีใจมากนะฮะเพราะผมไม่มีอะไรให้พวกคุณเลย สวัสดีครับผมไป